ตำรวจลูกเขยบ้านดอนแดงจะทำการตึกแหบกดูนี่ครับว่าจะหมานหรือไม่หมานครับ
อ่า อ่า
เอาเป็นซะตำรวจ เออ
อันนี้ก็ใส่อันตรายอีกแล้วนี่อะไร
ไส้เดี๋ยวว่าได้ขัดไส้เด่นนักได้ดิ
เออ คันใส่เขาดีดีดิ
เออหมานได้ได้ดิ ปลาตอนนี้อยู่ในหนองนี่ประมาณสามสิบกิโล ดูนี่ครับว่าจะกิโลเอาคือคือ
เอา เก็บ
เอา
เก็บภาพบรรยากาศตำรวจไว้ครับเก็บภาพบรรยากาศตำรวจตึกแหไว้มาเนี่ย
ดูดูดู ตัวแทนของ
นะครับ ตัวแทนของสภ.
สภ.
เชียงขวัญนะครับ
เชียงขวัญหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองครับ
เอ
เอาวะนี่
อความบาน
ลุ้นกันลุ้นกันมา
ความบานนี่เต็มร้อย
อ้าวลุ้นกันเผาลูกเผา
โอ้ล่ะ อ่า
เผาลูกเผามามามา
อ่า เอา
เลยมันดิ้นแล้วมันดิ้นแล้ววะนี่
เอา
อยู่ลูกอยู่อยู่
เอาเขาเผาแล้ว
อยู่ลูกอยู่อยู่
เขาเผาแล้ว
เอออยู่วะนี่อยู่วะนี่มา
เอาแล้วเผาลูกเผาเผาลูกเผา
เผาลูกเผาเผามาวะนี่มา
เอา เอาแล้ว
มา
เอาแล้วเอาแล้วสองสามตัวเอาแล้ว
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาเอาโอ้หลุดไปตัวนึงหลุดไปตัวนึงสามสี่
มาแล้วเออ มาแล้วมาแล้ววะนี่เป็นไหนวะนี่เป็นไหนวะนี่มาแล้วมาแล้ววะนี่
โอ้ ยหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว เอาละเผาเผาเผา
เอาอยู่เผาเผาลูกเผาเผา
เผา
เผาลูกเผาเผาเผาอยู่
อยู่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 แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เออ
อยู่แล้วอยู่แล้วห้าหกโอ้มาด้วยมาด้วยตำรวจมาด้วย
เผาเผาลูกเผาเผาเป็นไหนวะนี่
โอ้โอ้
เออ
เอาเผาเผาเผาเบิ้ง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 
เป็นไหนเป็นไหนเผาลูกเผาเผาเผา เผายกขึ้นบ้างครับยกขึ้นบ้าง
นับ เอ
ได้เท่าใดนับ
อกรรมการนับกรรมการนับ
กรรมการนับด้วยกรรมการนับด้วยครับเออ
นับครับว่าเข้าเผาได้เท่าไหร่ครับ
เป็นยังไงเขาเผาว่าวันนี้
โอ้ย สมก็เป็นลูกเขยบ้านดอนแดงอยู่ดอก
เออ
ออกจากเวรก็ไปหาตึกแขมาเลี้ยงพอเฒ่า
บุงเชียงขวัญเป็นของเราดิ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
เป็นจะไหน
เออแต่มันดีครับ
บุงเชียงขวัญนี่เป็นของเพื่อนดิ
เบิ่งเชียงวันเล่าไปประจำเลาะเนี่ยละ
ได้ไปหกกิโลขอเสียงปรบมือ
หกกิโลสุดยอดนำแล้วแชมป์แล้ว
ยังก็
นำไปแล้ว
อย่าไปขัดจังหวะเขานายกอะไรโอ้ย
เอ อ อันพ้นนี่แหละครับไอ้หมอไอ้หมอนี่แหละครับไปลักตึกแหอยู่
เออ เอา
บูมเชียงขวัญประดิษฐ์หนึ่งสอง
หนึ่ง หนึ่ง สองสาม
โอ้
ห้าวครับห้าวบัดนี้ห้าวมา
เอาละ คะแนน
เออมันเขาแท้วะนี่
คะแนนคะแนนป่าเนี่ยเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยร้อยครับนี่มามา
พูด เพิ่นมาไปก่อนดิ
มาแล้วครับมาแล้ว
เพิ่นมาเฝ้าดิ
แดงต้อยที่เขาเยอะกันบัดนี้มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเอา
เพิ่นมาไปก่อนดิเพิ่นมาเฝ้าดิ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับบัดนี้
เออล่ะ
จ้า
เออล่ะทางเฮา
เอาตอนนี้เริ่มดิ้นหลายแล้วพะนะ
เอา
ดิ้นคักแล้วดิ้นคักแล้ว
เอา เอาลูกเผาโอ้ล่ะนับอยู่ตอนนี้
เออเผา เผาลูกเผาเผา
เห็นสายตามัน
เผาลูกเผาเผาเผาลูกเผา
เออมันตุงแหอยู่นี่ประมาณแปดตัว
เออเผาลูกเผาเผา เผาลูกเผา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 
เออเขาเราเขาเขาเผาเราหนึ่งแล้ว
มาเข้ามาเข้ามา เออมาเขาเผาเขาเผา
เขาเผาเราหนึ่งแล้วเขาสองแล้ว
เผาลูกเผาเผา
สองแล้วสองแล้วสองแล้วเอาสองแล้วสองตัวแล้ว
เผาลูกเผาเผา
สองตัวเอาแล้ว
เออเผาลูกเผาเผามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เอาแล้ว สามสามสามโอ้ยหลุดไปแล้วสามหลุดไปแล้วสี่หลุดไปแล้วโอ้ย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 เอาห้า
เผาเผาลูกเผา เผา เผาลูกเผาเผามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแม่มันไปใส่เมิดมาเนี่ย
สี่ห้าหก
เออ
เผาเผาโอ้มันของยาของยาของยาจริงเอาหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วตัวนึงหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
มาเผาลูกเผามา เออ มาเผาลูกมา มาครับมา มาแล้ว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 เผาลูกเผาเผาลูกเผา
เอา เผาลูกเผาเผา
เผาลูกเผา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 
ลุ้น โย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 รู้เพียงไอ้รู้เพียงแล้วรู้เพียงแล้ว
อยู่ลูกอยู่ อยู่อยู่ลูกอยู่อยู่
เผา เผาลูกเผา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 
มา มาไกลๆจังยกครับไกลๆจังยก
เผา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 
เอาไกลๆจังยกหนึ่งสองสามยก เออได้สองขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
ได้ สุดยอด
สองแต้มเอาลงซื้อเพิ่นลงซื้อไว้ได้สอง
ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียครับ ส่ง ส่งเมียให้เรียนจบปริญญาโทเพื่อนนี่แหละครับย้อนตึกแห่นี่แหละครับ
มามามานี่
ครับผม
ลองชูชาติเจ้ากาหลงนะครับ เอาเบิ่งผู้ว่ามันจะเป็นจังไง
เสียแผลจากดอนเวกนักล่าจากกุดอ่างทอง
มันคือ นี่แหละครับของแท้
โอ้หมานบ่หมานหมานบ่หมานดูชมเชียร์ คุณเมืองตาใคร เออ
<laughs> เอานี่ละ ขันสั้นเขาสิว่าตี
ตอนนี้เพิ่งกำลังสางแหสางแห
แห แหน้ำจืดได้กินแต่ปลาชะโดเข้ามาแต่ว่าแหโคกได้กินปลาทะเลเมื่อนี่
เออ เอาพร้อมไปพร้อมแล้ว รองชูชาติแก้วกระหลงนักล่าจากกุดอ่างทองดอนบิเบ
หนึ่ง
เอา
สอง
ฮึด
สาม
ฮึด
จวดจัดเชิญไปแล้ว
เอ โอ
เป็นยังไงบ้านี้
ครับ สวัสดีความครับสวมกับเป็นนักล่าจากกุดอ่างทองดอนวิเวก
มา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  อ่า อ่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
เอาลูกเผา เผาลูกเผา
เป็นยังไง
เผา
น้องปลาน้องปลาดินดินจักน้อยลูกดินจักน้อย
ต่อ เออเออ
ดินจักน้อยมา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 บัดนี้มา
เฮ้ย
มาบัดนี้มา
เฮ้ยมันสิเบิดหนองนี่แหละนะ
มามามาบัดนี้มามาบัดนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ดิ้นใช่ไหม
อ่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าอยู่เสียดเด้ออยู่เสียดเด้อกูว่าเด้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ไว้มันสิเบิดหนองนี่ เออ เผาลูกเผา
เออเผาเผา
เผา
เออ
เผาลูกเผา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ
เผา
อ มาเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้เออ
โอ้โห โอ้
สมกับยุบ
คือดวงแห้งแต่ว่า
สมสมกับยุบปุตอังทองนี่จะไหนเออ มาเรื่อยๆเรื่อยๆมามามาเผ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 าลูกเผาเผาเผา
ตัวนี้คือดวงแห้งแต่ว่า เอาเผา เผา
เผาลูกเผาเผา
เบิง
เผาลูกเผาเออมา
เบิง เผา
เอาเผาลูกเผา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 หนึ่งสองสาม
โอ้โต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  โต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 
ยกขึ้น จวดจัด
เอาเย
เออ กรรมการนับด้วยครับกรรมการนับด้วย
้ นับแต้มครับกรรมการนับแต้มด้วยครับ
กรรมการนับแต้มด้วยครับ
ดูที่ว่าจะได้ปลาสักกี่กิโล
อ่า
นักล่าจากพุทธอ่างทองชูชาติแก้วกระหลง นะครับสมกับเป็นเสี้ยนแหครับสมกับเป็นเสี้ยนแหเลยครับผู้นี้ครับ เอาต่อไปเลยเตรียมตัวเตรียมตัว นะครับนับแต้มนับแต้ม โบตัมก็หาโลละ ดึกบาทเดียวอ่ะ เอา
เอานับเบิ้งจักแต้มหัวหน้าเขาเหลือจะคนผู้สมัครใกล้สิเม็ดไปวันนี้เดี๋ยวจังน้อยตัดยอดเอาดิวันนี้
ไก่เบิดไป
อ่า
บูมหมดไป
อากาศก็เริ่มร้อนตอนนี้
มีใครเหลืออีก
เหลือไผครับเหลือไผวันนี้
เหลือเหลืออีกแปด
โอเคมาเลยมาเลยมาซื้อซื้อมาหยัง
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกซื้อมาผู้ใด
มีรางวัลให้นะครับ
มาเลยครับมาเลยมาเลย
ผู้ชนะเลิศตึกแหบก
พาพาพามาเลยมาเนี่ยพาพามาเลย
มีรางวัลจากท่านนายอำเภอและเกษตรอำเภอ
อืม
นับตอนนี้นายอำเภอส่งซิกไปแล้วหนึ่งกำปั้นเทียมเทียมหนึ่งกำปั้น
ฟาดโต
สำหรับผู้ชนะเลิศ
ครับ
ภาษานักเลงว่าอะไรหนึ่งกำปั้นตัวไหนดิ
เหมือนแขนแขน
ว้าย
เออ ว่าเป็นธรรมดาเด้อวันนี้
หาลักหาลัก เออ
แต่ว่า
รางวัลที่หนึ่งหนึ่งกำปั้น
ท่านชูชาติเจ้าการหลวงรองนายกองค์การส่วนบริหารพระธาตุ ท่านใดก่อนท่านแปดกิโล
แปดกิโลน้ำเลือบาโต
มา นำมาที่หนึ่ง